ครับแล้วก็ผมได้ทำการ ตรวจสอบดูนะครับ ปรากฏว่า เป็นไปตามที่ผมคิดไว้เป๊ะเลยนะครับหนึ่ง เห็นร่องรอยขดลวดไหม้นะครับ มันทำให้สนามแม่เหล็กมันอ่อนกำลังลงเนาะ มองเห็นไหมอ่ะเห็นเนาะ แต่ก็ แล้วก็มีจุดที่สำคัญกว่านั้นก็คือ แปรงถ่านของรถรถไถเนี่ยมันมีอยู่สี่ สี่ขั้วนะครับ ปรากฏว่ามันมีอยู่ ชุดหนึ่ง ไอตัวสปริงดันตัวเนี้ยครับมันเป็นสนิม แล้วก็มันก็หักไปเลยนะครับมันทำให้ อ่ามันไม่ไปกดแปรงถ่านอ่ะพอมันไม่กดปุ๊บแล้วก็มันทำให้มันเหลือแค่กำลังถ่านของคู่เนี้ยที่จะปล่อยไฟฟ้าไปแล้วทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นนะครับแล้วไอ้นี่มาปุ๊บมันไม่ครบกับเพื่อนมันอ่ะมันทำให้กำลังสนามแม่เหล็กมันอ่อน นะครับแล้วก็ส่วนไอ้ทุ่นเนี่ย ผมก็จัดการเอากระดาษทรายขัด ทำความสะอาดนะครับแล้วก็วัด ระหว่างไอ้นี่นะครับ วัดคู่กับไอ้เนี่ย ก็ไม่ขึ้นก็แสดงว่ามันไม่ช็อตรอบนะครับอันนี้ดีนะครับ แล้วก็ส่วนไอ้เนี่ยผมก็วัดดูมันก็ถึงแม้มันไหม้แต่ก็มันก็ไม่ช็อตรอบเนาะแต่ผมเชื่อว่ามันก็ อาจจะทำให้ อ่านอกจากไม่ช็อตรอบแล้วก็มันก็ยังไม่แตะลงโครงเนาะครับมันไม่ได้ช็อตลงโครงด้วย ก็ยังใช้ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมจะประกอบกลับเข้าไปนะครับโดยทำการใส่เจลบีแล้วก็มีการล้างทำความสะอาดนะอันนี้ผมก็แกะออกมาดูแล้วผมผมประกอบกลับเข้าไปคืนแล้วมันโอเคปกติทุกอย่างแล้วก็ขัดทำความสะอาด หน้าสัมผัสทองแดงเขานะครับเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วเอาไป ลองใช้สตาร์ทดูนะครับ